ที่นี่
เมื่อกี้นี่ก็อยู่ในกองทหารกันนะ
ใช่ก็ชื่อว่าพระสุธาน่าจะเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับพี่เองนั่นแหละ
อ๋อ
ผมบอกพี่ไอชุดดำอย่าไปคุยกับมันมากเลย
ทำไมอ่ะ
มันแอคขี้หน้า
เหรอ
เฮ้ย ไม่จงเกลียดจงชังอะไรมัน
เฮ้ย
ถูกชะตากับมันเท่าไหร่
มีปัญหาอะไรไว้หน้าแหลม
แน่
นี่
ไม่สะเทือนอะไร
ไม่มีอะไรไอ้ปากแบะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไม ไอ้หน้าตอบเลยยุ่งอย่ายุ่ง
เอาปากดีเหรอ
เฮ้ยดูด้วยแหลมไหนมีอยู่สามแหลม
แหลมไม่อะไรละหน้าต่อกับกูแน่มา
เอาทุกคนโปรดทราบ
เฮ้ย
กลับ
บัด
เดี๋ยว
ไปเลย
นี้จ่าไทยเดินทางมาถึงแล้
เฮ้ยจ่ามา
ว
จ่ามาแล้ว
ทหารจ่ามาแล้ว
พบกับ
ได้เวลาแล้ว
ดาวตลกน้องบาสอุทลี
แก ฉันไม่เคยเห็น โอ้โห ใครอ่ะ
หน้าทำไมเหลือแค่นั้นนะ
จะ
เฮ้ย ยื่นให้มือใส่มือ
โอ้จ่า
อย่าขำ
แหมพอเขียนข่าวเสร็จลงข้างล่างเลย กลัวเพื่อนเห็น
ขออนุญาตครับ
อุ้ย ยังไม่ได้พูดสักคำเดียวเลยได้รางวัลเลยวะ
ไม่ต้องพูดเขามองตาเขารู้จักกัน
โอ้โหสุดยอดเลย
จ่ามาถึงก็ไปเก็บสวยเลยนะ
เออ เป็นจ่าดีจัง
จ้า แล้วถ้าเกิดยศเยอะกว่าจ่าเนี่ยเรียกอะไรพี่
ฮะ
ยศเยอะกว่าจ่าเนี่ย
จ้า
อ๋อ
ตับเดียวกันตับเดียวกัน
ตับเดียวกันนะ
ขอบคุณพี่ติ๊ก
แล้วจ่าสองคนนะฮะ
ของจ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้จ่ารับรางวัลเยอะเลยอ่ะ
ใช่
สุดยอดเลยอ่ะ
ชอบ
ตีสามตีสี่โทรหาผมตลอดเลยพักนี้
เขาโทรไปหาพี่ทำไม
ไม่รู้เลยได้รางวัลเยอะ
อ้าว รู้จักกับจ่าแล้ว
เขาเป็นอะไรพี่
ไอ้มึงถามเขาเลย ขยันคุย อ๋อจ่ารอรางวัลอยู่โอ้โห
เอ๊ะ
สุดยอด
นี่เราจะเลิกเที่ยงคืนแล้วจริงๆเหรอครับเนี่ย โอ้โหไม่ได้
เที่ยงคืนเที่ยงคืน
ขอเป็นตีหนึ่งแล้วกันครับเจ้าภาพ ขอเพิ่มอีกชั่วโมง
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับจ่าได้
ทำไมอ่ะ
เอาจ่าขอเคลียร์เวลา
ต้องจากบ้านนะ
มีร้องเลยใช่ไหมจ๊ะ
มันอ้าปากไม่ได้ เอาสวัสดีทุกคน
ครับ
สวัสดีครับจ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับพวกนี้จะมาเกณฑ์ทหารใช่ไหม
ครับผม
อ้าวดีดี
ผมน้องชายของพี่พัสุธาครับนี่
ใครนะ
น้องชายพี่พัสุธาครับหมายเกณฑ์ผม
หมายเกณฑ์เหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
อาทิตย์ครับ
ชื่ออาทิตย์
ครับผม
นามสกุล
บุญประกอบ
ดีดีชื่อดี
พ่อชื่อป๊อกแม่ชื่ออ้อยครับ
ดีดีดีเป็นลูกที่ดีเลยลูก
ครับผม
ชอบเลี้ยวซ้ายด้วย
ไอ้หนุ่มชื่ออะไร
ผมมีชื่อว่าวายุครับจ่า
วายุ
ครับ
นะขอดูหมายเกณฑ์หน่อยดิ
ครับ
ดูหน้าจ่าด้วยว่าตลกกับมึงเปล่า
หน้าจ่าตลกดีนะครับ
ชื่ออะไรนะ
วายุครับ
วายุ ไอ้เองเป็นน้องชายของแม่ทัพอัคนีดีกว่าเนี่ย
ครับเป็นน้องชายพี่อัคนีครับ
โอ้อยากเป็นทหารเหรอ
ก็อยากเป็นครับ
เออดีดีรับใช้ชาติไหนคนไหนอีก เฮ้ย
ครับผม
ไอ้หนูทะเลาะใครยังเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรครับพี่
แล้วเราอะ
ผมมีชื่อว่านายนาทีครับ
นายนาที
เป็นตัวแทนผู้ชายจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ
ขอดูหมายเกณฑ์ด้วย
นี่ครับ
เจอนาทีแล้วมาใครบ้างเนี่ย
มากับเมียครับ
เอาเฮ้ยแล้วเอาเมียมาเข้ากองค่ายได้ไงนี่มันค่ายทหาร
คือผมอยู่กันแค่สองคนนะครับพอจะมีงานอะไรให้เมียผมทำไหมครับนี่เมียผมทำกับข้าวอย่างนี้เลยครับ
อร่อย
ครับอร่อย
เออ
ที่หนึ่งเลยจ้า
แต่คือทำกับข้าวได้ใช่ไหมล่ะ
ทำได้เลยจ้ะ
ไอ้เดี๋ยวรับไปเป็นแม่ครัวแล้วกัน
จ้า
จะไปอยู่กับพวกฉันนะ
เดี๋ยวก็มีเมียแล้วก็ให้มันกลับไปเลย
เอาทำไมอ่ะ
ก็เขามาแล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยยุ่งอะไรวะไม่มีเมียอิจฉาเขาแล้วไง
เฮ้ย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 
ไม่ได้อิจฉาก็กลับไปดูแลเมียดูแลลูกสิ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 
ขอบคุณนะจ๊ะ
อ่ะ
ไปนั่งเลย
แล้วมากับเมียและไอ้ชุดเขียวนี่ลูกไหมเนี่ย
สวัสดีจ้า
ไม่ใช่
ผัวเหรอผัวจ้า
ปอยรับรางวัลขอบคุณครับคุณพรนะครับ
มาไอ้คนนู้นมาเนี่ย
ครับ
พี่เต๋า
มานี่มานี่มานี่
พี่เต๋า
อยู่ใกล้ๆจ้ะ
พี่เต๋ารับรางวัล